โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วค่ะ แต่สีก็ทำงานนะคะ วันเสาร์ค่ะ ทุกคนก็จะได้หยุดแล้วนะคะ ได้พักผ่อนแล้วค่ะ ได้ออกเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศข้างทางมาให้ดูค่ะ ประเทศญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เช้านี้ก็อากาศครึ้มค่ะ เส้นทางไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ ชีวิตเหมือนเดิม เส้นทางเดิมค่ะ บรรยากาศข้างทางวันนี้นะคะ อากาศครึ้ม นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มืดไปหมดเลยค่ะ ก็คิดว่าฝนจะตกนะคะบ่ายๆนะคะ วันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ฝนตกค่ะ ทั้ง 3 วัน แต่ว่าตกก็จะไม่รู้ตกเวลาไหนนะคะ จะเช้าหรือบ่ายก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ